การแสดงสำหรับค่ำคืนนี้นะคะเวทีกลางของเราค่ะ ต้องขอขอบคุณนะคะผู้ใหญ่ใจดีค่ะขาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับท่านพ่อเมืองของเราค่ะปรบมือสดๆให้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นนะคะ ขอขอบพระคุณนะคะท่านขจรเกียรติรักพานิชมณีนะคะพร้อมกับท่านรองผู้ว่าทุกท่านค่ะและขาดไม่ได้ค่ะสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่นนะคะโดยจ่าเอกนาวีแสงฤทธิ์ค่ะท่านรักษาการวัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่นนะคะสดๆในเพิ่นนะคะ ขอบพระคุณหลายๆค่ะนะคะและแน่นอนที่สุดนะคะวันนี้สำหรับกิจกรรมของเราค่ะจังหวัดขอนแก่นนะคะเล็งเห็นถึงโอกาสค่ะสำหรับประเพณีวัฒนธรรมที่จะส่งเสริมเศรษฐกิจและก็แน่นอนที่สุดนะคะวัฒนธรรมหมอลำบ้านเฮาค่ะต้องอนุรักษ์ไว้นะคะบูรณาการการทำงานภาครัฐนะคะภาคเอกชนและก็ภาคประชาชนค่ะส่งเสริมการมีส่วนร่วมสนับสนุนนะคะผู้เพิ่นมาเบิงกับมาเบิงพร้อมมากินข้าวน้ำพร้อมนะคะนักท่องเที่ยวก็หลั่งไหลกันมาดูวัฒนธรรมท้องถิ่นอีสานบ้านเฮาค่ะซึ่งขอนแก่นเป็นเมืองหมอแคนแดนหมอลำค่ะฉะนั้นหมอลำวงใหญ่วันนี้วงอะไรคะ สุดยอดเลย FC สุดยอดอีดีระเบียบวาทศิลป์ผู้ใดอยากสิเบิ้งระเบียบแล้ว อิวเอาหางเครื่องมา โชว์ก่อนได้บ่ เดี๋ยวเชิญนะคะน้องๆหางเครื่องของเรายืนสวยๆค่ะเพราะว่าลำดับต่อไปค่ะเดี๋ยวฉันจะขออนุญาตให้นะคะเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นค่ะท่านพันเทพเสาโกศลขึ้นมาทักทายและก็กล่าวเปิดการแสดงสักเล็กน้อยนะคะเชิญน้องๆนะคะหางเครื่องของเราค่ะเดินมาเลยค่ะเชิญค่ะขอเสียงปรบมือให้กับท่านรองผู้ว่าด้วยค่ะ และวันนี้นะคะ ขออนุญาตไมค์นะคะให้กับท่านด้วยค่ะ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นนะคะท่านบรรเทพเสาโกศลค่ะพร้อมกับนะคะท่าน จ่าเอกนวีแสงฤทธิ์นะคะรักษาการวัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่นค่ะขอเสียงปรบมือให้กับท่านด้วยค่ะ
นั่งนี่ได้บ่ครับ นั่งนี่ได้บ่ ครับ สองคนครับ ขออนุญาตครับ
ท่านรองผู้ว่าแจ้งว่าเพื่อความสวยงามค่ะขอให้น้องๆนะคะ ป๊าดโถ
ขออนุญาตวันนี้ยับ
นี่ขนาดมากันแบบคุมโทนนะคะ สวยงามมากค่ะสวยงามมากนะคะ บรรยากาศแบบนี้จะไม่เกิดเลยค่ะนะคะถ้าเราขาดนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีของเรานะคะบนเวทีค่ะและตอนนี้นะคะเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นค่ะท่านพันเทพเสาโกศลค่ะทักทายและกล่าวเปิดการแสดงสำหรับค่ำคืนนี้เลยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณพิธีกรครับ ก็ต้องขออนุญาตสวัสดีนะครับ พี่น้องท่านผู้ ชมที่รอชมระเบียบวาทะศิลป์ที่รักทุกท่านครับ วันนี้ผมพันเทพเสาโกศลรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นครับ มาแทนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นครับ และก็มาพร้อมซ้ายมือผมในท่านประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่นครับ และก็ท่านเป็นประธานสภาวัฒนธรรม ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและก็เป็นระดับประเทศด้วยนะครับขวามือผมในท่านรักษาการวัฒนธรรมจังหวัดครับท่านผอ.นาวี แล้วก็ถัดไปนี่ เจ้าของระเบียบวาทะศิลป์เลยครับคุณตุ๊กเจ้าของระเบียบวาทะศิลป์ครับ ก็ ขออนุญาตมาพบปะพี่น้องนิดนึงนะครับก่อนที่จะร่วมรับชมระเบียบวาทะศิลป์หมอลำวงใหญ่ซึ่งเป็นหมอลำของขอนแก่นเอง นะครับทุกปีทางจังหวัด จะได้นำคอนเสิร์ตหรือวงดนตรีใหญ่มาให้พี่น้องได้รับชมแล้วก็ชมฟรีนะครับปีนี้ก็เช่นกัน ในงานเทศกาลไหมประเพณีผูกเสี่ยวและงานกาชาดประจำปี 2568 นี้เราก็ได้นำ วงดนตรีหรือหมอลำคณะใหญ่ๆมาให้พี่น้องได้ชมฟรีนะครับเพื่อเป็นรางวัลเป็นสิ่งที่พี่น้องหลังจากได้เก็บเกี่ยวข้าวแล้วได้ทำกิจกรรมต่างๆแล้วก็จะได้มาร่วมงานเที่ยวงานไหม เป็นประจำทุกปีจังหวัดเองก็จะได้นำสิ่งดีๆได้นำสินค้าดีๆได้นำกิจกรรมดีๆมาให้พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดขอนแก่น แล้วก็จังหวัดใกล้เคียงได้รับชมนะครับวันนี้ก็ได้นำระเบียบวาทะศิลป์มาให้ท่านรับชมนะครับ ก็ขอให้พี่น้องได้รับชมด้วยความสุขนะครับมีความสุขในการรับชม วงหมอลำคณะใหญ่ในวันนี้แล้วก็เสร็จจากงานก็ขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับหรือว่าว่างเว้นจากการชมดนตรีก็อย่าลืมไปอุดหนุนผ้าไหมสวยงามมากของจังหวัดขอนแก่นนะครับอยู่ข้างท่านด้านนี้จะเป็นโดม ของสำนักงานพาณิชย์จังหวัดนำผ้าไหมทั้ง นานาชาติด้วยนะครับของจีนของเวียดนามของลาว มาให้ท่านได้เลือกชมแล้วก็นอกจากนั้นก็จะเป็นผ้าไหมของภายในจังหวัดขอนแก่นให้ท่านได้เลือกซื้อฝั่งมือด้านโน้นซ้ายมือของท่านรองผู้ว่าก็จะเป็น โดมของโอท็อปนะครับก็จะมีผ้าไหมสวยงามแล้วก็สินค้าโอท็อปจาก ทุกพื้นที่ของจังหวัดขอนแก่นรวมทั้งจากทั่วประเทศมาให้พี่น้องได้เลือกชมนอกจากนั้นก็จะเป็นคาราวานสินค้า ให้ท่านได้เลือกซื้อหากัน มุมด้านนี้ก็จะเป็นของศูนย์หม่อนไหมเฉลิมพระเกียรติ นะครับต้นทางท่านไหนที่ลูกหลานนักเรียนที่ต้องการความรู้ด้านการผลิตเส้นไหมการสาวไหมต้นทางของไหมมายังไงบ้างอยู่ที่โดมนี้ นะครับก็ขอให้ทุกท่านได้มีความสุขในการรับชมหมอลำคณะใหญ่ระเบียบวาทะศิลป์ในวันนี้ขอให้ท่านมีความสุขโชคดีทุกท่านครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะนะคะท่านยังคงอยู่กับเรานะคะและเชิญพิธีกรของวงเลยค่ะ
ครับพี่น้องประชาชนคนไทยพี่น้องท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับทุกท่านก็คงจะทราบกันดีว่าเมื่อวันที่ 24 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2568 เวลา 21:21 น.ประเทศไทยของเราได้เกิดการสูญเสียครั้งวิปโยคกับการสูญเสียสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง แม่ฟ้าแม่แผ่นดินสยาม พระองค์เสด็จสวรรคต ก่อนที่จะเข้าสู่การแสดงสดบนเวทีนั้นขอเชิญพี่น้องประชาชนคนไทยพี่น้องแฟนหมอลำทุกท่านได้โปรดยืนขึ้นเพื่อเป็นการถวายความอาลัยน้อมส่งเสด็จสู่สวรรคาลัย ขอเชิญทุกท่านนั่งชมการแสดงได้ตามอัธยาศัยครับ
ขอขอบพระคุณค่ะนะคะขอเสียงปรบมือให้กับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นค่ะท่านปันเทพเสาโกศลนะคะ และท่านจ่าเอกนวีแสงฤทธิ์รักษาการวัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่นค่ะในนามของสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่นค่ะและขอขอบคุณนะคะท่านดร.สมยงแก้วสุพรรณจากสภาวัฒนธรรมค่ะรวมไปถึงนะคะท่านเจ้าของระเบียบวาทศิลป์ด้วยนะคะเป็นจังไดพี่น้อง นั่งได้ที่นั่งผู้ใดขยับขยายหรือว่าพร้อมที่สิขยับร่างกายที่นั่งสะดวกบ่น้อนอแถวหนาเฮานี่นอเห็นบ่น้อนอคุณแม่เห็นหมอลำคักบ่จ้านั่งอยู่แถวหนา เห็นจ้า เอาแบตมาไปเอาแบตมือถือมาไปสิได้ถ่ายรูปพระเอกหมอลำนางเอกหมอลำงามๆครบบ่100%บ่แม่นเหลืออยู่ 10% ติ นะเอาแถวหลังเป็นยังไงบ้างคะคุณขาเห็นชัดเจนไหมคะ พูน เบิงจอบเบิงทั้งนี้เด้อหน้าจอเพิ่นใหญ่ๆค่ะนะคะเมื่อสักครู่ก่อนหน้านั้นพิธีกรมาจอยังไม่เสร็จค่ะย่านสิเพราะเห็นหน้าตาหมอลำค่ะเพิ่นบอกว่าเอาจอให้พร้อมก่อนนะคะเอาละค่ะและตอนนี้ความบันเทิงบนเวที หมอลำเพิ่นพร้อมแล้วแต่ว่าเขาสิมาเศร้าเสียงว่าคุณผู้ชมตอนนี้พร้อมไปเนาะ เอาละค่ะบ่เสียเวลาไปม่วนกันยาวๆกับระเบียบวาทศิลป์สุดชวด
ขอบพระคุณครับขอบคุณท่านผู้ดีกรขอบคุณนะครับพี่น้องทุกท่านให้เกียรติเป็นแรงใจและที่สำคัญครับวันนี้กราบขอบพระคุณนะครับสำหรับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นท่านให้เกียรติเป็นประธานในพิธีการกล่าวเปิดงานนะครับบนเวทีของระเบียบวาทะศิลป์ในสำหรับค่ำคืนนี้ครับ ท่านผู้มีเกียรติครับ วันที่ 24 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2568 เวลา 21:21 น.ประเทศไทยได้เกิดการสูญเสียครั้งวิปโยค กับการสูญเสีย สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง แม่ฟ้าแม่แผ่นดินสยาม เสด็จสวรรคต ท่ามกลางความทุกข์โทมนัส ของพระสงฆ์นิกรชาวสยาม ผู้จงรักภักดี ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อันล้นพ้นหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้า คณะหมอลำระเบียบวาทศิลป์ พร้อมพระสงฆ์นิกรชาวสยามทุกหมู่เหล่า ขอถวายความอาลัย น้อมส่งเสด็จสู่สวรรคาลัย
บาดนี้จะ ได้กล่าว ว่าน้อมกล่าวอัญชุลี ทั่วลา แสนโศกีสุธา ที พันลนา จากไกล ไป แน่ แล้ว ผมพ่อแก้วของประชา พระแม่ ผู้เมตตา ที่ได้ หา จะเปรียบรา เหลือเพียงหอยความดี ความปราณี สุด ประมาณ คงไว้ ให้กล่าวขานตราบเท่านั้นบ่ลืมเลย กราบก้ม ปา น้องกอ ไหว วิงวอนองค์ เทพไทย ทรงเสด็จ ด้วยอาลัย สู่ข้า ลายให้แม่เธอ สู่ข้า ลายให้แม่เธอ
สิ้น แล้วดวงแก้วของปวงประชา 24 ตุลาพระสกนิกรร้องไห้ พระองค์เสด็จสู่สวรรคาลัย พระสกนิกรชาวไทยร่วมอาลัย องค์พระพันปีหลวง ปวงข้าพระบาทเหล่าทวยราชของชนชาวไทย น้ำตาหยาดล้นท่วมใจ กลั้นไว้ ก็ยังไหล ริน
ชาวไทยแสนเศร้า ปวงไทยเฮาหัวใจพังผิดราณีแม่ฟ้า แผ่นดินอินมา กลับสู่สวรรค์
บ้านเมืองคูนคำแผ่นดินทรงธรรมน้ำเขาผืนป่าศิลปะอาชีพล้ำค่ามีไหมแพรว่าแม่ทรงสร้างสรรค์
แม่ คือพื้นป่า
ราชาคือนางคู่กัน
พระดำรัสของพระองค์ท่าน
ภูเก็ตโลกา
คงความ นี
จากนี้พระพันปีผู้ทรงยิ่ง ใหญ่ จากไกล จากไป ไม่มี วันกลับ
พระพรหมบังกันแสงโพสาบานนำเชิญแม่ กลับเทวาเบาสาสงัดขอฟ้าเลือนลับ อำภา ลัย
กราบวิงวอนฟ้าเชิญดวงวิญญาสู่สวรรค์อาลัย ท่านสถิตฝากฟ้าสุราลัยสถิตในวิมานนานเนิ่น
คนไทยทั่วลาขอนำพาชาติไทยเจริญตามรอยบาทแม่ทรงดำเนินลูกจะก้าวเดินสืบสาน รำพา
ประกา สำนักพระราชวัง วันที่ 24 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2568 เวลา 21:21 น.สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จสวรรคต
จากนี้พระพันปีผู้ทรงยิ่งใหญ่ จากไกล จากไป ไม่มี วันกลับ
พระพรหมบังกันแสนผู้สามานอัญเชิญแม่ กลับเทวาฟังคำสดับ ขอฟ้าละลับ อำไพ
กราบวิงวอนฟ้าเชิญดวงวิญญาสู่สวรรคาลัยพระสถิตฟากฟ้า สุราลัยสถิตในวิมานนาเน
คนไทยทั่วลา ขอนำพาชาติไทยเจริญตามรอยบาทแม่ทรงดำเนินลูกจะก้าวเดินสืบสานนำพา
ความดีตั้งใจศรัทธาสร้างภูมิปัญญาสร้างภูมิภูมิใจ
เอกลักษณ์วัฒนธรรมไทยดำรงเอาไว้ สร้างคน ความดี
24 ตุลาคมอกตรมนัก หยาดเพชรร่วงร่ำไห้หนักแสนเศร้าหมอง ดุจฟ้าผ่ากลางใจน้ำตาหนอง ไฟสุมกองเผาไหม้ในฤดี ทะสถิตในดวงใจไทยทั้งชาติ งามสมบรมราชินีนาถผู้ทรงศรี พระเสด็จสู่แดนสวงสุขาวดี ถวยราชนี้น้อมอาลัย ถวายพระองค์